สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ ASV News ตั๊กกัญญพัฒน์นิติพจน์ค่ะ วันนี้บรรยากาศอาจจะแปลกตากันไปบ้างนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่บริษัทอายิโนะโมะโตะโรงงานพระประแดงค่ะ
พูดอยู่คนเดียวเลยนะครับผมเมื่อไหร่ถึงคิวผมเนี่ย
อ๋ออ๋อลืมแนะนำตัวค่ะ ก็อันนี้น้องชาย เอ เอส วี อีกหนึ่งท่านของเรานะคะ
สวัสดีครับปั๊มนะครับผมจากโรงงานหนองแคสำหรับวันนี้รายการเนี่ยที่เรามาถ่ายกันที่พระประแดงเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะพี่ตั๊กเราเรามาที่นี่กันทำไมอ่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาพาทุกท่านนะคะ มาชมบรรยากาศนะคะ ASV on Tour ค่ะ
อ๋อแต่ว่าได้ข่าวว่าวันนี้มันเป็น special ใช่ไหมเพราะว่าที่นี่เขามีการทำกิจกรรมอย่างหนึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาเขามาดู
ใช่แล้วค่ะ นอกจากกิจกรรม ASV on Tour แล้วเรายังมีกิจกรรม special พิเศษให้ทุกท่านได้รับชมด้วยค่ะ
สำหรับกิจกรรม เอ เอส วี on Tour นะครับเราจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้มอบความรู้นะครับแล้วก็สร้างความเข้าใจเกี่ยวกับ เอ เอส วี ให้กับเพื่อนพนักงานของเรามากยิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะไปดูด้วยกันนะครับว่าเราทำอะไรกันที่โรงงานพระประแดงแห่งนี้
ค่ะพร้อมไหมคะ
นะครับ ถ้างั้นผมไปนะไปละ
เอ้ยรอก่อน
สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ASV on Tour
สำหรับครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกของโรงงานพระประแดง ค่ะ ASV News ตอนนี้ที่โรงงานพระประแดงนะคะกำลังจัดกิจกรรมพิเศษค่ะเป็นกิจกรรมอะไรคะน้องปั๊ม
วันนี้นะฮะพี่ๆเพื่อนๆพนักงานโรงงานพระประแดงนะครับผมจัดกิจกรรมนะฮะ เอ เอส วี เชฟบะตืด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 
อ้าวโห
วันนี้นะฮะพี่ๆพนักงานนะฮะจับกลุ่มกันสามกลุ่มกลุ่มละสิบคนนะครับทำอาหารกันนะฮะแข่งขันกันตอบโจทย์ เอ เอส วี สามด้านตอนนี้กลิ่นเริ่มหอมแล้วไม่เสียเวลาดีกว่าขอไปดูกันก่อนบรรยากาศเป็นยังไงนะเดี๋ยวตามพวกเรามาดูกันดีกว่าฮะ
ไปเลยค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูทีมแรกกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ทีมอะไรคะ
กลุ่มที่สองครับ กลุ่มที่สอง
เป็นกลุ่มที่สองกลุ่ม
กลุ่มที่สองนะ
กลุ่มที่สองครับ
ที่สองถามหน่อยดีกว่าทำเมนูอะไรกันบ้างครับวันนี้ ต้มยำหมูน้ำใส
อืม จีจ๊าดด้วยจริง
ชื่อยาวดีจังอะ
อ่าใช้วัตถุดิบหรือเครื่องปรุงของเราอะไรยังไงบ้างคะ
นี่เลยครับรสดีเมนูต้มยำครับผม
อันนี้คือตัวหลักเลยที่เราเอามาใช้รสดีเคี้ยวรสดีซุปก้อนอ่า
อ๋อคิดว่าเมนูต้มยำน้ำใสจีจ๊าดของเราในวันนี้จะชนะกับอีกสองกลุ่มไหมคะ อ่าเฮ้
สู้ๆนะฮะโชคดีครับ
อ่าเดี๋ยวมาดูทีมนี้ ทีมที่นะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผม ขอถามเมนูวันนี้ทำอะไร
สเต็กอกไก่ใช้เครื่องหมักของบริษัทเราเนี่ยค่ะในการทำผลิตภัณฑ์ก็คือหมักย่างอันนี้สะดวกรวดเร็ว
ใช้ใช้สินค้าอะไรครับ
แล้วก็อร่อยด้วยนะคะหอมด้วย
อ๋อ รสดีหมักย่างนะครับหมักกับเนื้อไก่เลย
ใช่หมักกับเนื้อไก่แล้วก็ใส่หอมเพื่อให้มันมีความนัวความหวานของเนื้อสัตว์นิดนึง
อ๋อโอเคอันนี้ดีกว่าขอถามมันดีกว่าว่าวันนี้เราพกความมั่นใจมากี่คะแนน
ร้อยสามสิบคะแนนโอ้โห
ร้อยสามสิบทะลุประหลอดไปเลยนะฮะเอาอวยพรนะฮะโชคดีนะครับกลุ่มนี้สู้ๆนะครับผม อะไรของมันมาแล้วฮะ
สวัสดี
สวัสดีครับเฮ้ยเขาจะเสร็จกันแล้วกลุ่มนี้สวัสดีครับผม
ค่ะกุ้งนะคะอ่า
ไม่อ้าค่ะ ไม่อ้าค่ะ
ไม่อ้าไม่อ้า
อ่าไม่อ่านะคะกิจกรรมในวันนี้นี่อยู่ใน
เดี๋ยวหมดค่ะ
mission อะไรทราบไหมคะ
วิชั่นหนึ่งค่ะ
เอ
อ่า mission หนึ่งหรือว่าการส่งเสริมการสร้างสังคมสุขสุข
อ สุข สุขภาพดีกินดีมีสุขสุดยอด
อ่า
แล้วทำไมเมื่อกี้เขาถามแล้วไม่บอก
เอา <laughs> นะ
ให้เขาไปกระซิบ
นี้ใครเป็นคนปรุงคะ
ทุกคนค่ะร่วมกัน
เออนายขอดูหน่อยวันนี้ใช้สินค้าอะไรครับในการปรุง
อ๋อ อาโชว์หน่อยค่ะ
รสดีรสดีนะฮะ
โอมามิ
คิดว่าทีมของเราจะชนะอีกสองทีมไหมคะ
ชนะแน่นอนค่ะ
แน่นอน งั้นขอเสียงหน่อยทีมเนี้ยชนะแน่นอนนะขอเสียงดังๆเลย สู้หนึ่งสองสาม เออล่ะ โอ้โหอันนี้คือบรรยากาศทำกิจกรรมนะครับผม cooking กัน
กิจกรรมวันนี้อย่างที่บอกค่ะตอบโจทย์การสร้างสังคมสุขภาพดีผ่านผลิตภัณฑ์ของอายิโนโมโตะนะคะที่ช่วย
ใช่แล้ว
สร้างรสชาติอูมามินั่นเองค่ะ
นะครับก็เดี๋ยวพอพี่ๆพนักงานทั้งหมดเนาะเดี๋ยวทำอาหารเสร็จแล้วก็จะมีพี่ๆ commentator นะครับผมในการชิมเนาะแล้วก็มาตัดสินผลกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับโอเคนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการตัดสินกันดีกว่า
ไปค่ะ
นะครับ เอาละครับสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับผมพวกเราได้ผู้ชนะกันแล้วนะฮะผมได้แก่ทีมที่สาม นะฮะกับเมนูชื่อเจ็บใจมากนะชื่อแบบเจ็บจี๊ดมากลาบกุ้งสะดุ้งเฮือกโอ้วันนี้กิจกรรมวันนี้สนุกมากจริงๆนะครับผมแล้วก็วันนี้เราขอบคุณโรงงานพระประแดงมากๆนะครับผมที่ได้ให้พวกเรามาถ่ายทำกิจกรรมกันในวันนี้นะครับยังไงแล้วอย่าลืมติดตามพวกเราได้ใหม่ใน episode หน้านะครับผม เอส วี on Tour นะครับอย่าลืมกดไลค์
On Tour ค่ะ กดแชร์
กด Subscribe แล้วก็
อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
นะครับผมพบกันใหม่ตอนหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับผมสวัสดีครับ